สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิ้นอยู่ที่ร้าน Y.O.U หมูกระทะ หัวละ 179 บาท ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ ลายอาหารมีเยอะมากเลยนะคะ เนื้อสไลด์ เนื้อหมักพริกไทยดำ เนื้อหมักงา ไก่นุ่มก็มีค่ะ สันนอก หมูสไลด์ 3 ชั้นสไลด์ เบคอนก็มีค่ะ ผักก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนซีฟู้ดค่ะ แมงกะพรุน ปลาดอลลี่ ของทานเล่นก็มีเยอะนะคะ แนะนำเป็นยำหมูยอค่ะ ตัวนี้เด็ดเลย ไส้ตัน เซียงจี้ ตับหมูก็มีค่ะ น้ำจิ้มมี2แบบค่ะ น้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำจิ้มซีฟู้ดถั่ว มีพริกกับกระเทียมให้เพิ่มความแซ่บด้วยนะคะ โซนส้มตำค่ะ สามารถตำเองได้ตามใจชอบเลย ส่วนของหวานก็มีนะคะ มีผลไม้ น้ำแข็งใส มีเครื่องให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
ไม่มีไข่ใช่ไหม
อันนี้ลงเลยนะหรือว่าเธอจะกินแบบ
อ๋อกินดิบป่ะนั้นอ่ะ นั่นกินดิบ เอามาไว้นี่ก็ เผ็ดแน่ๆเลยอ่ะ ใช่ไหม นี่จิ้มซีฟู้ดถั่วใช่ไหม
กินอิ่มแล้วก็ตามด้วยของหวานค่ะ ร้าน Y.O.U หมูกระทะ เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงตี 2เลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบหิวตอนดึกๆค่ะ บุฟเฟ่หัวละ 179 บาท ไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ ร้านอยู่ตรงรัชดาซอย7ค่ะ สำหรับคลิปนี้มินลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย